สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เห็นตั้งแต่แบบเบาะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เป็นไง
เดี๋ยวนี้ขนาดนี้
คือขายาวขนาดนี้แล้วนี่เป็นไงหน้าปั้นไหมแต่ละคนแต่ละคนมีใครมากันบ้าง
กับผมครับโงเฮงครับผมโงเฮงแกงแบด
ง อ่า
ก่อนอื่นเลยต้องฝากเอ่อฝากนี่ก่อนเลยฮะฝากเนื้อแล้วก็ฝากเขียงด้วย
ฝากอะไรฮะ อ่าฝากเนื้อฝากตัว
ตัวอยู่กับพ่อเท่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย พี่ต้อยชอบพี่ต้อยชอบลูก
เขาบอกให้ช้อนแรงๆ
อ่า
ครับครับ
ดีลูก
ฝากด้วยฮะใช่
ได้เลยโอ้โห
อ่าครับผม
จะเอ่ยชื่อให้ดูว่ามีใครมาบ้าง
ครับผม
โอเคโงเฮงมาไหม
มาครับ
อ่ามิกมาไหม
มาครับ
เอาแล้วบุรีมาไหม
มาครับมาครับ
เอา ไอ้ลีที่นัดไว้ไอ้เวน ฮลีฮลีฮลี
เอาใหม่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 
โอ้ย หลานชายบอกไว้นะไอ้เหี้ยไปเยี่ยแป๊บเดียวลืมเลยที่หาย สมาธิสั้นจริงๆแต่ความฮาจะบัง